ใช้งานดีจริงครับสำหรับเจ้าตัวสว่านโรตารี่ตัวนี้ของทาง osuka ครับโอ้แรงดีจริง อันนี้ใครสนใจเนาะถือว่าใช้งานดีเล็กแต่จิ๋วจริงๆโครงสร้างพลาสติก เอ บี เอส มอเตอร์ brushless ไปพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์อาวร์ นะแต่ตัวนี้เป็นแบต ห้า แอมป์อาวร์ ผมเอามาใส่ใช้ด้วยกันได้นะจะ สี่ หรือ ห้า ก็ได้ แต่ถ้า สอง แอมป์อาวร์ ไม่ควรนะครับน้อยเกินไปแนะนำเลย osuka รุ่น ocrh แปดห้าสอง แนะนำเลยใช้ดีจริงครับ